อ่ะสวัสดีครับผมมาลองเสียงลำโพงนะครับ เป็นของ Technics นะฮะ เป็นรุ่น เอส บี นะครับขีด เอ็กซ์ ห้า นะครับผม เอ็กซ์ ไฟว์ นะฮะ
I've got sunshine
นี่นะฮะ ลูกค้าส่ง มาฝากขายตามนี้เลยนะครับผม
on a cloudy day.
ตัวนี้ไม่มีหน้ากากนะครับ อ่า
When it's cold outside,
อ่า integrated amp ที่ใช้เป็น magnet ครับผม เอส เอ สามนะฮะนี่ฮะ
I've got money made.
ลดเสียงนะครับ เพิ่มเสียง นี่นะ
I
อ่ะขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลน์ Facebook นะ ช่องทางการติดต่อครับ ร้านเปิดเก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับ
This way,
นะ
my guy.
อ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะ แต่ละข้างนะ นี่นะ Technics นะ
Talking about my guy,
อ่า
my guy. I've got so
ข้างนี้ครับ
much honey, the bees envy me.
อ่า สวยนะครับวินเทจคลาสสิกนะครับคลาสสิกสวย มากนะครับผม
I've got a sweeter song than the birds in the tree.
อ่าเดี๋ยวผมให้ลอง อ่าเดี๋ยวผมปิดหมด อ่า เดี๋ยวปิดหมดนะฮะ ใช้งานได้หมด อันนี้ก็จะออกแต่วูฟเฟอร์นะฮะ อ่า เดี๋ยวลองข้างนี้ก่อนนะครับ mid range ครับ นี่ฮะ เสียงออกนะฮะ mid range อ่าปิดนะครับ อันนี้ tweeter ครับ นี่ครับ tweeter นะฮะ
I'm talking about
อ่าปิดนะฮะ อ่าเดี๋ยวลองข้างนี้ฮะ mid range นะฮะ
my guy.
นี่ฮะ mid range อ่ะปิดนะฮะลอง tweeter ครับข้างนี้ นี่นะฮะ อ่าเปิดหมดนะฮะใช้งานได้ทุกทุกทุกหมดนะฮะทุกทุกฟังก์ชัน ใช้ได้ใช้งานได้หมดนะ
Hey,
เสียงดีมากนะครับ
hey, hey.
โอเค ครับผมสวยมากๆเสียงดีมากๆครับผมขอบคุณครับ
I don't need no money, fortune or fame.